พี่ๆ อยากรู้ไหม ขณะนี้เวลา 9 โมง 30 นาที เรามาดูกันว่าแก้วน้ำนี้จะเก็บน้ำแข็งนี้ได้นานกี่ชั่วโมง ใส่น้ำจริงกินจริงนะบอกก่อน จุ 1.3 ลิตรเลยพี่ๆ ใหญ่มาก ผ่านไปแล้ว 6 ชั่วโมง แวะเติมน้ำอีกสักแก้ว เปิดแลน้ำแข็งสักฮิตติ ยังมีน้ำแข็งอยู่นะ ไม่ได้แอบเติม
มะก็เติมน้ำแก้วที่ 3 นะคะ ฉันจะไปออกกำลังกายจ้ะพวกเธอจ๋า ฉันกำลังลดน้ำหนักอยู่ แขวนที่หัวรถไปเลยฉ่ำๆ ระหว่างที่เดินออกกำลังกายนู่นนี่นั่นชมนกชมไม้ค่ะ เหนื่อยค่ะ ขอเติมน้ำสักอิดนะคะ แล้วก็พาน้องหิ้วขาไปเดินต่อจ้า ตกดึกแล้วจ้า นึกขึ้นได้ค่ะ ผ่านไปแล้ว 13 ชั่วโมงนะคะ เปิดแลน้ำแข็งสิว่ามันอยู่ดีมีสุขไหม แลน้ำแข็งที่ละลายข้างบนนะคะ จะมีเหมือนหยดน้ำเกาะอยู่ที่ฝาเท่านี้เลย น้ำแข็งก็ยังมีนะคะ อยู่ก้นๆ แก้วแล้ว เอาเป็นว่าขวดนี้เก็บความเย็นได้ถึง 13 ชั่วโมงเลย อันนี้จากการใช้จริงใน 1 วันนะคะ ต้องหิ้วแล้วแหละ